สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนลัคนาเมษในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายตรง นี้ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับเป็นเดือนที่สี่ของปี ซึ่งผมได้ทำคลิปก่อนปีใหม่ หกห้า เนาะเป็นคลิปต้นปีจะกินระยะเวลาสี่เดือนนะครับมกราคมกุมภามีนาเมษายนนั่นเองก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วก็จะขึ้นซีรีส์หน้าก็คือกลางปีนั่นเอง กินระยะเวลาสี่เดือนเหมือนเดิมนะครับก็คือ พฤษภามิถุนากรกฎาและสิงหาคมเนาะก็กดกระดิ่งติดตามได้เลยครับเพราะเราจะได้รู้ ภาพกว้างเนาะแล้วก็มียอดดูยอดวิวเนี่ยสูงมากนะครับต้องขอบคุณณที่นี้ด้วย ทีนี้ คลิปนี้เป็นลัคนาจะพูดถึงแค่การงานการเงินความรักนะครับ ส่วนการโคจรยกย้ายราศีเจ็ดดวงเนี่ยใครที่อยากฟังรายละเอียดไปย้อนฟังที่คลิปราศีเมษได้นะครับส่วนผู้ที่เกิดในราศีเมษตรงสีแดงสีส้มนี้นะครับไม่ต้องดูเพราะว่ามันเป็นของคลิปราศีนั่นเองให้เราดูที่จุดกำเนิดลัคนาของเราคือสีแดง ที่มีดาวชุมนุมกันในราศีเมษตนุตรงนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันเลยดาวประจำตัวของเรานะครับหรือดาววาสนาของเราก็คือดาวอังคาร จะโคจรย้ายราศีในเดือนนี้ด้วยนะครับ อาทิตย์แรกจะอยู่ในราศีมังกรนะครับได้ตำแหน่งอุดหรือมหาอุดสูงสุดในรอบปีหกห้าซึ่งเป็นความเครียดความกดดันในเรือนกรรมะการงานการกระทำเวรกรรม หมายความว่ามันเกิดความ บีบอัดกดดันมันเป็นพระเคราะห์คู่เครียด คู่กดดันคู่ แตกหักอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการกดทับประมาณนี้คุณสังเกตได้จาก ถ้าเป็นระดับโลก ถ้าดวงโลกอะนะก็คือสงครามรัสเซียยูเครนทำให้มันเกิดการ บีบคั้นนะครับสภาวะโลกเนาะที่ตอกย้ำในเรื่องของความถดถอยของทางเศรษฐกิจ ทีนี้ อีกหนึ่งนัยยะก็คือแผ่นดินไหวเพราะว่ามันหมายถึงการถูกบีบอัดใต้โลกเพราะดาว ทั้งสองดวงนี้อยู่ในราศีมังกรราศีดินต้นธาตุหมายถึง แผ่นดินก็หมายถึงว่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิดก็ได้จะเป็นลักษณะของแผ่นดินไหวก็ได้ผมเคย พยากรณ์ไว้แล้วนะครับก็เกิดขึ้นจริงๆที่ เมือง ของญี่ปุ่นเนาะก็คือเมืองอะไรนะ โอเคจะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันหลายวันแล้วเนาะ เอาเป็นว่ามันก็เกิดขึ้นจริงๆ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของคน เมษบ้างก็จะเกี่ยวกับเรื่องงานครับ จะมีการแตกหักเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็หมายถึงว่ามันเครียดมันกดดันมากๆเลย เพราะดาวเสาร์เนี่ยมันลอยมาอยู่ตั้งนานแล้วแล้วดาวเสาร์แปลว่า ยืดเยื้อนะครับก็กลายเป็นว่ามันลอยอยู่สองปีครึ่งอะนะอีกตั้งหนึ่งปี เต็มๆอะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า มันสร้างความเครียดความกดดันให้กับตัวเรานะครับแต่เราต้องการความมั่นคงไงเพราะดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรมันหมายถึงความมั่นคงนั่นเองเนาะก็ได้อยากได้ความมั่นคงอยากยกระดับฐานะมันก็เลยต้อง เครียดและกดดันเป็นเรื่องปกติครับถ้าอยากรวย ก็ต้องเครียดและกดดันแต่ถ้าบอกว่าไม่อยากเครียดไม่อยากกดดันได้ไหมได้แต่ก็จนเหมือนเดิมนะครับหรือยังอยู่ที่เดิม คนที่ยังไม่จนก็แปลว่าอยู่ที่เดิมนะครับใครที่จนก็ยังจนเหมือนเดิมประมาณนี้ถ้าอยากรวยต้องเครียดต้องกดดันครับเป็นเรื่องปกติเนาะเราต้องเข้าใจวิถีโลกวิถีมนุษย์นะครับถ้าคุณไม่เข้าใจ common sense เนี่ย ก็ตรรกะพังอ่ะพูดง่ายก็คือเจริญยากเพราะว่าเนื่องจากว่า ของที่มันเป็นเรายัง เกี่ยงงอนอ่ะเอออะไรประมาณนี้นะครับยังไงเราก็ไม่ควรนะเหมือนกับตัวผมเนี่ยที่ต้องมานั่ง อัดเสียงอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อยากทำนะครับแต่มันต้องทำเพราะมันคืองานใช่ไหมครับประมาณนี้เนาะทีนี้ทุกคนมันมีมีภาวะที่ต้องบีบคั้นที่ต้องแบบคำว่ากรรมะยังหมายถึงภาระนะครับอืม ดาวเสาร์แบกรับครับแบกรับภาระอืม เพื่อจะให้มีชีวิตที่เป็นอยู่ดีขึ้นเพราะได้ตำแหน่งเกษตรเนาะทีนี้ พอเดินเข้าสู่ราศีกุมนะครับดาวประจำตัวเนี่ยก็อยู่ในเรือนลาภอ่ะง่ายละไม่ยากไม่เครียดไม่กดดันละทุกอย่างกลับตาลปัตรจากหน้ามือเป็นหลังมือทันทีหลังจากวันที่เจ็ดเมษายนหกห้าเสิร์ชไปด้วยมันหมายถึงการกระทำที่ มือขึ้นนะครับ ดาวอังคารหมายถึงการ action ข้อดีของลาภะ ของดาวอังคารคือลงมือทำเล็กๆน้อยๆก็ได้ลาภแต่ข้อเสียคือไม่ทำไม่ได้ลาภ ข้อเสียของดาวอังคารถ้าเป็นดาวดวงอื่นเข้าไปปุ๊บมันง่ายครับ คือคนอื่นยื่นให้เลยแต่นี่ไม่ใช่ดาวอังคารเป็นลาภจะต้อง เหนื่อยนะครับ ไม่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 เหนื่อยขอโทษมันหมายถึงการที่ต้องลงมือทำอ่ะพูดง่ายต้องลงมือทำ ถ้าไม่ทำไม่หยิบไม่จับมันก็ไม่เกิดผลอืมแต่ข้อดีก็คือทำเล็กๆน้อยๆมันก็เกิดผลละแปลว่ามือขึ้นครับทำแล้วมือขึ้นดังนั้นเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จง่ายประมาณนี้เนาะดังนั้นอย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภเพราะดาวอังคารเป็นมันเสิร์ชแปลว่าต้องขยันครับแล้วมันจะได้ดีเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมันจะไปเดินลงวินาศนะดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงขาขึ้นรีบทำไว้นะครับ หนึ่งเดือนครึ่ง เดี๋ยวจะจากจากวันที่เจ็ดเมษายนไปเนาะก็จะตกอาจจะหนึ่งเดือนเพราะว่าดาวมันวิ่งเร็วเนาะก็จะลงวินาศได้ต้องระมัดระวังเนาะทีนี้ เรามาดูดาวกองกันในราศีเมษเยอะแยะมากมายนะครับ มีมฤตยูกับราหูรออยู่แล้วตั้งแต่สามสิบมีนาคมไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นแหละ ดาวมฤตยูกับดาวราหูยังมาเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคนลัคนาเมษเพราะว่ามันครบรอบอืม หลายปีทีเดียว มฤตยูเนี่ยอยู่มาแล้วหกปีกำลังจะออกเดือนกรกฎาคมเนาะดังนั้นเนี่ยก็ยังสะสมอยู่ต่อไป มันแปลว่าเราอะยังหาตัวตนไม่เจอเราต้องค้นตัวเองให้เจอเพราะดาวมฤตยูคือการกวาดล้างสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่แปลว่าคุณต้องเช้งตัวเองนะครับต้องเช้งเป็นเช้งตลอดอะแล้วงงว่า ขนาดเปลี่ยนตัวเองขนาดนี้คือคนลัคนาเมษขี้เบื่ออยู่แล้วเปลี่ยนบ่อยอยู่แล้วยิ่งดาวมฤตยูเอาเปลี่ยนมันอีกครับเปลี่ยนจนไม่แบบไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงแล้วอะเออ หัวเป็น เกลียวตัวเป็นน็อตละใช่ไหมครับก็ยัง อยู่งั้นอะนะครับดังนั้นเนี่ยก็อีกนิดนึงกรกฎาคมเนาะเขาดาวนะครับทีนี้ดาวราหูเนี่ยมาจากเรือนลาภลาภตนุได้ตำแหน่งเทวีโชคแปลว่าตัวเราเนี่ยเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแปลงดาวราหูมี keyword เพราะเป็นธาตุลมลมเพลมพัดเอาแน่นอนไม่ได้แปลว่า เปลี่ยนย้าย แล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับอืม พอกลุ่มกับดาวมฤตยูก็เป็นคู่ธาตุลมรุนแรงในราศีธาตุไฟต้นธาตุเนาะแต่มันก็จะกระพือให้ลมอ่าให้ไฟเนี่ยรุนแรงด้วยมันหมายความว่าอะไร ใจร้อนนะครับยิ่งดาวอาทิตย์เข้ามาในช่วงหลังสงกรานต์เนี่ย โอ้โหเป็นอุดหรือมหาอุดงั้นยิ่งไปใหญ่เลยนะครับใจร้อนมหาศาลเนาะระมัดระวังให้ดี ทีนี้ ดาวราหูมาลาภะเนี่ยต้องระวังอย่างหนึ่งตรงที่ว่า หลงตัวเองเพราะมันกุมตัวไง ดาวราหูที่ไหนแปลว่าหลงที่นั่นนะครับถ้าอยู่ในเรือนการเงินก็หลงเรื่องเงิน ก็คือโลภโลภเรื่องเงินแต่อันนี้โลภเรื่องตัวเองก็คือหลงตัวเองคิดว่าตัวเอง ใหญ่ตัวเองแน่ตัวเองเจ๋งนะครับหลังจากที่ผ่านการเงินมาแล้วเนาะก็กลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยจะคิดว่าแบบคือคำว่า ตัวจุดนี้หมายถึงว่ามันกล้าจะปะทะครับเออแต่มันก็มีโชคลาภนะมันแปลว่า แต่มันกลับเป็นเรื่องที่ดีแทนนะครับเพราะว่าถ้าเรากล้า ที่จะทำมันก็เกิดผลที่ดีเนาะแต่อย่าลืมนะดาวพฤหัสบดีในเรือนวินาศเนี่ย ศีลธรรมจริยธรรมนะครับไม่งั้นมันก็วินาศสมชื่อนะก็ระมัดระวังตรงจุดนี้ยิ่งดาวเกตอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่วินาศเนี่ยแปลว่าจะโดนลงทันนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะอันนี้ถ้าเป็นพูดในเรื่องของความเชื่อนะครับ ทีนี้ เรามาดูเรื่องของการงานการเงินความรักบ้างนะครับในเดือนเมษายนหกห้านี้จะเป็นอย่างไรเราไปดูเรื่องของการงานก่อนดาวเสาร์เป็นเกษตรอย่างที่บอกไปเนาะเมื่อต้นคลิปว่าเป็นเกษตรเนี่ยในรอบ โอ้หลายปีมากนะคะหลายสิบปีเลยนะดังนั้นเนี่ยดาวเสาร์เกษตรเนี่ยทำให้เกิดความมั่นคงขึ้นง่าย อืมแต่ว่ามันก็ยากตามดาวเสาร์ก็คือเหนื่อยหนักแบกภาระแต่ได้มาซึ่งการยกระดับฐานะที่มั่นคงขึ้นเนาะก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะสร้างความเครียดความกดดันได้นะครับแต่น้อยลงเพราะเนื่องจากดาวอังคารออกไปแล้วนะครับแต่ดาวเสาร์ยังมีความหมายของความเครียดและความกดดันความกังวลความวิตกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถามว่ากดดันไหมน้อย เพราะว่าดาวอังคารกับเสาร์นึงแปลว่ากดดันแต่ถ้าดาวเสาร์ดวงเดียวมันแปลว่าเครียดเหนื่อยหนักแบกภาระ นะครับแล้วก็กังวล ระแวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตเพราะมันเป็นภพปัจจุบันเสมอหมายถึงว่าเรากำลังเลือกคิดทำสิ่งใดอยู่นะครับมันก็จะบ่งบอกถึงจุดนั้นนะครับก็แปลว่าเหนื่อยบอกเลยว่าปัจจุบันเนี้ยเหนื่อยถ่ายได้เลยเหนื่อย ชีวิตยากลำบากนะครับตอนนี้ แต่มันไทม์ไลน์ มันจะเหนื่อยก็จริงแต่ผลสำเร็จอยู่ข้างหน้าอืม พระดาวเสาร์มันให้ผลที่ ดีช้าโชคดีที่มันได้ตำแหน่งเกษตรถ้ามันไม่อยู่ในตำแหน่งเกษตรเนี่ยมันไม่ได้ดีนะครับมันแปลว่าลงมือทำแล้วมันเกิดผลไงอืมแต่ว่าถ้าไปอยู่ในเรือนลาภเนี่ย มันไม่ได้ตำแหน่งเกษตรนะครับถามว่ามีลาภไหมมันก็มีกรรมลาภามันก็มีลาภแต่ลาภตัวเนี้ยก็กลายเป็นว่าเกิดความทุกข์ไปด้วยอืมอันนี้คือ เขาเรียกอะไร บอกน้ำจิ้มนิดนึงเนาะเดี๋ยวดาวเสาร์จะย้ายนะครับในช่วงเม มิถุนายนนะครับแต่ว่าไม่ได้เสียมากสำหรับคน ราศีเมษนะครับเพราะมันเข้าสู่เรือนที่ดีเนาะลาภะ ประมาณนี้ ทีนี้ มีดีมีเสียพูดง่าย เรื่องของ การงานเนี่ยดังนั้นเนี่ยพยายามวิธีการแก้ดาวเสาร์ที่ดีที่สุดหมายถึงการปล่อยวางนะครับการที่เราเข้าทางศาสนา เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ตำแหน่งเกษตรในวันที่แปดเมษายนหนึ่งอาทิตย์แรกจะอยู่ในเรือนลาภก็ยังดีเข้าวินาศเนี่ยเป็นเกษตรก็ดีแต่ก็เสียด้วย หมายถึงมันมันด้อยลงมานิดนึงแต่ว่ามันก็ยังได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ก็ถือว่าดีเพราะมันมาจากสุภาด้วยสุภาวินาศจึงหมายถึงการเข้าวัดครับ การเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์การเข้าหาพระสงฆ์องค์เจ้าการทำบุญสุนทานอ่ะจะได้ผลที่ดีมันเหมือนกับเป็นการเติมบุญนะครับเพราะว่าตอนนี้บุญกุศลคุณมันน้อยเหลือเกินสุภา วินาศเนี่ยถ้าพูดในเรื่องของความเชื่อมันแปลว่าบุญมันกำลังจะหมดแล้ววินาศหมายถึงสิ้นสุดดังนั้นเนี่ยสุภาแปลว่าสิ้นสุดผลบุญสิ้นสุดผล ที่เราทำมาดังนั้นเนี่ย เติมเข้าไปนะครับและตำแหน่งเกษตรเนี่ยเติมแล้วมั่นคงนะครับแล้วมันเกษตรเนี่ยมันอยู่ในเรือนวินาศมันย้ำมันย้ำว่ามันต้องเสียหายมันจะต้องมีเรื่องที่แบบว่าหมดสิ้นแน่ๆในเรื่องของสุภา สุภาวินาศหมายถึง เขาเรียกอะไร ผู้หลักผู้ใหญ่ สูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะครับไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายก็ได้เช่นเดียวกันเพราะวินาศหมายถึงสูญสิ้นก็คือจบไปเลยหมายถึง บางทีไม่ไปเผาผีกันเลยอะอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่ามันหมายถึงว่าการละทิ้งไงหรือประมาณว่า เราอะได้หลุดพ้นจากการคือหมายถึงว่าไปแต่งงานสุภาพหมายถึงตำแหน่งถ้าเกี่ยวพันกันเรื่องของคู่ครองนะครับแปลว่าการแต่งงานไปยังต่างถิ่น จากผู้ใหญ่ไปอ่ะก็เป็นเรื่องของการจากเป็นได้เหมือนกันนะครับเป็นลักษณะนี้คือการพลัดพรากนั่นเองแต่ตามจริงพลัดพรากมันคือมรณะนะแต่ว่าอันนี้มันก็ถ้ามันกระตุ้นมันก็จะเป็นแนวประมาณว่ามรณะนั่นแหละความหมายเหมือนกันกับภพมรณะนั่นเองนะครับแต่สุภาวินาศหมายถึงการไปใช้ชีวิตต่างถิ่นได้ด้วยนี่คือข้อดีนะเป็นการแก้ดวงในตัวเป็นการใช้ชีวิตต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็จะเด่นตรงจุดนี้เพราะมันได้ตำแหน่งเกษตรหมายถึงความมั่นคงนั่นเองเนาะ แต่อยู่ถิ่นเกิดมันจะเริ่มระส่ำระสายครับมันต้องจบละเนาะการใช้ชีวิตของเรามันต้องจบละมันต้องไปต่างถิ่นละเนาะ ทีนี้เรื่องของการงานจบ ต่อไปการเงินการเงินของคุณเป็นดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ในเดือนนี้ย้ายสองรอบวันที่หนึ่งเมษายนหกห้าและสามสิบเมษายนหกห้าดังนั้นเดือนเมษายนจะอยู่ ดาวศุกร์จะอยู่หนึ่งเดือนเต็มนะครับ จากราศีกุม เข้าสู่ราศีมีน ตอนแรกอ่ะดาวศุกร์อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับเจอกับดาวเสาร์เป็น เขาเรียกอะไรเส้นศัตรู เป็นหนามทิ่มแทงใจแต่พอเข้าเรือนลาภโอ้ปังเวอร์การเงินกระดุมพระลาภะรวยครับบอกเลย มันหมายถึงว่าได้โชคลาภเป็นการเงินนะครับไม่ใช่เรื่องอื่นนะมันเหมือนคล้ายๆหวยด้วยเบอร์ครับอืม กระดุมพระลาภะ ก็หมายถึงว่าเอาเงินต่อเงินก็ได้นะครับ แต่มันไม่ใช่ทุกคนนะต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่ทุกคนเพราะเราต้องไปดูพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนด้วยนะครับว่าดาวแต่ละดวงไม่อยู่เหมือนกันอย่างเช่นมันเล็งมาที่ราศีสิงห์เนี่ยราศีสิงห์มีดาว ราหู ดาวเสาร์นี่นะครับเล็งมาอ่ะก็เจอเส้นศัตรูเหมือนเดิม หรือเจอราหูก็เป็นแท้งครับ หมายถึงเฟลทำอะไรก็เฟลทำอะไรก็แท้งไปหมดเนาะมันก็คือลาภผลก็เสียหายกลายเป็นทุกขลาภไปนะครับแต่ถ้าเผื่อใครไม่มีในราศีสิงห์ก็รอดไปก็ถือว่าโอเคมันก็ลอยดูโดดๆเด่นๆอย่างนั้นน่ะก็แปลว่าโอเคซื้อหวยเบอร์อาจจะถูกก็ได้พอมันเข้าสู่ราศีมีนใช่ไหมครับ วันที่ สามสิบเมษายนหกห้าปังแต่มันอยู่ในเดือนวินาศมันหมายถึงกระดุมพระวินาศแปลว่าเงินหมด แต่เงินหมดในที่นี้เราต้องเอาเงินไปไว้ใน คือวินาศหมายถึงเบื้องลึกเบื้องหลังลับๆแปลว่าเงินอยู่เบื้องหลัง เบื้องหลังก็คือเงินเก็บลืมอะครับคำว่าเก็บลืมหมายถึงอะไรเบิกไม่ได้ อย่างเช่นประกันนะครับเออเสียเงินทุกทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนทุกปีทุกปี อ่าประมาณนี้ครับก็หมายถึงว่าเงินไม่ไปไหนยังอยู่ที่เดิมแต่ว่ามันไม่สามารถเบิกออกมาได้พวกกองทุนอย่างเงี้ยก็ได้ครับ วินาศแปลว่า ปิดบังแปลว่าไม่รู้แปลว่าลืมอืมเงินที่ถูกลืมเงินที่ถูกจำกัด ข้อบังคับบางอย่างที่เราไม่สามารถดึงออกมาได้ก็เอาไปจัดสรรกันเองว่าควรจะเป็นประเภทไหน เพราะดาวพฤหัสบดีกับดาวศุกร์เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคแปลว่าการบริหารจัดการดาวพฤหัสบดีคือดาวจัดการดาวบริหารเกี่ยวเรื่องการเงินเป็นประคอคู่ ธนาคารนะครับพฤหัสบดีกับศุกร์เนี่ยมันเป็นธนาคาร มันหมายถึงว่าดาวเกตแปลว่าอะไรย้ำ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 ก็คือคู่โหราศาสตร์หรือถ้าเป็นศุกร์ พฤหัส เกตเป็นกลุ่มดาวเนี้ยมันหมายถึงการฝากประจำฝากแล้วฝากอีกฝากเรื่อยๆฝากแบบ เป็นแพทเทิร์นนะครับอืมมีวินัยในการ ฝาก เพราะดาวเกตแปลว่าเรื่อยๆบ่อยๆ ดาวศุกร์แปลว่าการเงินดาวพฤหัสบดีแปลว่าการจัดการการจัดการเรื่องการเงินที่ทำย้ำๆบ่อยๆคล้ายๆกับสถิตินั่นแหละก็คือโหราศาสตร์นั่นแหละครับก็คือการย้ำอืม ผลจะดีจะมั่นคงดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรเห็นไหมครับดังนั้นเราต้องทำให้ถูกวิธีวิธีการแก้มันคือพูดอย่างนี้นะผมทายร้ายก็จริงแต่ว่าผมมีวิธีการแก้ให้เสมอและอย่างหนึ่งคือทุกอย่างมีหยินมีหยางทุกอย่างมี ดำมีขาวทุกอย่างมีดีมีเสียไม่มีสิ่งไหนที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสิ่งไหนที่เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือพูดจนปากจะจีกถึงหูแล้วว่า ไปฟังคำพยากรณ์มาง่ายๆมันก็ไม่ได้ผลหรอกครับเพราะว่าคุณ ได้แต่ฟังไม่มีสติเพราะว่าการที่ฟังแล้วดีใจมันก็จบ มันก็ไม่ทำไงครับมันก็ไม่เกิดผลอย่าลืมนะ ผลของมันคืออะไรเหตุคุณทำหรือยัง อย่าลืมว่าอย่ามโนชีวิตนี้เป็นเรื่องจริงเอาพื้นฐานความจริงเขาว่าเอา ที่ตั้งของมันคือเหตุครับผลมันจึงรวยแล้วเหตุมันคืออะไรแต่คุณไม่ทำอ่ะในเมื่อคุณฟังมาแล้วโอ้มันจะรวยแล้วมันไม่ใช่ครับคนที่จะรวยแปลว่าคุณต้องทำเหตุรองรับผลของความรวย อ่าคืออะไรล่ะก็คิดเอาเองนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าบริหารจัดการเรื่องการเงินแล้วมันจะ รวยได้นั่นเองถามว่าอยู่ในภพวินาศรวยได้หรอรวยได้ครับถ้าอยากจะรวยเพราะดาวศุกร์เป็นอุดมหาอุดยังไงก็รวยมาจากภพสุภะเอยมาจากภพ อ่าการเงินเอยเห็นไหมครับการเงินมันมาลงวินาศเสียก็จริงแต่เสียเป็นก้อนใหญ่ก้อนโตเสียจนหมดแต่ไปอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ ก็จบไงครับอืมมันมีวิธีการแก้อยู่นะอยู่ที่ว่าใครจะมีชันฉลาดแก้ได้หรือเปล่าบอกเลยว่าดวงร้ายยังไงก็แก้ได้แต่ขอให้หาทางให้เจอเถอะว่ามันคืออะไร จำไว้เสมอว่า คือผมดูหนังเรื่องนึงของเกาหลีนะครับแต่เขาแปลได้ดีมากเขาบอกว่า อ่า มีใครจะรู้จักไหมก็คือพระราชาเป็นคนบอก จางอกจองว่า มันไม่มีทางให้เราเดินหรอกให้ให้จางอกจองเดิน สุดท้ายจะเดินประทานยาพิษให้กินยาพิษทีนี้ พระเอกก็ที่เป็น พระราชาเนาะก็บอกว่าถึงมันจะไม่มีทางให้เราให้ให้นางเอกเดินแต่พระราชาจะสร้างทางเดินให้ นางเอกเอง อ่าแต่นางเอกก็ไม่เดินอยู่ดีนะครับเพราะว่าไม่อยากให้พระราชาเดือดร้อนอืม นี่แหละ คำว่าสร้าง สร้างทางเดินขึ้นมาใหม่ทุกคนสร้างขึ้นมาใหม่ได้ครับไม่มีอะไรเกินกำลังของมนุษย์หนึ่งสมองสองมือของมนุษย์มนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดแล้วครับอืมแม้กระทั่งเทวดายังมาอนุโมทนาบุญกับคนเลยครับ นับภาษาอะไรใช่ไหมดังนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยเกิดมาไม่ธรรมดานะครับแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยเห็นคุณค่าของตัวเองหรือเปล่าเห็นคุณค่าของสรรพสิ่ง ในธรรมชาตินี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราเข้าใจตัวเองเข้าใจธรรมชาติเราจะ balance มันได้ถ้าเราเข้าใจคำว่าพลังงาน อืม จุดเชื่อมต่อธรรมชาติกับคนเนี่ยมันคือพลังงานครับสิ่งที่วิเศษที่เรากำลังพูดถึง คำ คือจะพูดว่าวิเศษมันก็ไม่เชิงเพราะว่ามันจะพูดไปในเรื่องของไสยศาสตร์เกินไปเอาพูดว่ามันพิเศษ ด้วยการที่วิทยาศาสตร์ค้นพบแล้วคือพลังเหนือธรรมชาติก็คือแรงดึงดูด แรงสั่นสะเทือนอะไรประมาณนี้ครับตามจริงมันมีจุดตรงพวกนี้อยู่นะแต่ผมพูดไปพวกคนก็ไม่ค่อยอยากฟังเพราะอยากฟังแต่แค่ว่ามันดีหรือร้ายแค่นั้นเองอยากว่าเออการงานจะเป็นไงการเงินจะเป็นยังไงไม่มีเวลาจะมานั่งเรียนรู้แต่การเรียนรู้สิครับ ดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเรียนรู้เรียนรู้เพื่อลดความเสี่ยงเรียนรู้เพื่อลดความวินาศเรียนรู้เพื่อ ลดการสูญเสียแต่พวกคุณกลับละเลยกันไปฟังแต่คำพยากรณ์ว่า อ๋อมันจะดีในรอบสิบสองปีมาจากเรือนสุภะดีอะไรแบบนี้นู่นนี่นั่นก็ ก็ฟังไปเออมันก็ดีจริงนั่นแหละแต่มันก็มีข้อเสียนะลงวินาศด้วยแล้วก็ดาวพฤหัสบดีหมายถึงการเรียนรู้การบริหารการจัดการทำไมไม่ทำกันเลยไม่ฟังกันเลยก็เอาบอกเลยว่าใครทำมันก็ได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ครับ ไม่มีราชรถมาเกยหน้าบ้านนะครับบอกเลย อยากได้ก็ต้องทำเอาไม่มีซื้อไม่มีขายนะครับ นะบอกไว้ก่อนดังนั้นเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับเกิดมามันมีแต่ความทุกข์ เราเห็นอยู่แล้วว่าชีวิตเนี้ยมันมีแต่ความทุกข์ดังนั้นเนี่ยในเมื่อเราไม่มีสติแล้วความสุขมันจะมาได้อย่างไรใช่ไหมครับต่อไปเรื่องของความรักบ้างความรักของคุณเนี่ยคือ ดาวศุกร์เหมือนกันก็ไม่ต้องพูดมากก็ตกวินาศ แต่เป็นอุดหมายถึงว่าคุณจะได้เจอ กระดุมพระปัตตนิวินาศเนี่ยนะครับหมายถึงว่า เสียเงิน กับคู่ครองหรือเจอคู่ครอง แล้วในต่างถิ่นอะไรประมาณนี้ครับแล้วมีการกระดุมพับแปลว่าการเก็บสะสมนะครับหมายถึงว่า ก็จะได้นั่นแหละ ได้คู่ ในเรื่องของ ถิ่นแดนไกลและได้คนรวยด้วยนะครับอืมถ้าถ้าคุณเข้าในเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือคุณคุณเลือกคนที่อยู่ต่างถิ่นนะครับจะได้คู่รวย พฤหัสบดีกับดาวศุกร์ดาวเกตเห็นไหมครับเกตวินาศก็ต่างชาติดาวพฤหัสบดี กับ ศุกร์คู่ทรัพย์คู่โชคในเรื่องต่างถิ่นเนาะต่างประเทศเนาะก็เข้าใจตรงจุดนี้นะว่าถ้าคุณเอาถ้าคุณเลือกแนวนี้ มันก็จะได้ดีแต่ถ้าคุณเลือกเอาคนใกล้ตัวมันก็วินาศครับแปลว่าแป๊บเดียวก็เลิกวินาศแปลว่าเลิกเลิกจากคนเดิมแล้วได้คนใหม่ก็ได้ เออมันมีเกณฑ์อยู่ดังนั้นเนี่ยไอ้ไม่ได้บอกใครเลิกกันนะแต่หมายความว่าถ้าคุณคิดจะมีใหม่อ่ะเนี่ยคือคำพยากรณ์ที่ที่เสริมคุณได้ว่าโอเคก็ควรจะ move on สำหรับคนที่คิดได้แต่ใครที่ยังอะไรอาวรณ์อยู่ก็ไม่เป็นไรก็ทำก็ก็ยังคบต่อก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็จะ เดือดเนื้อร้อนใจอยู่นะเพราะว่าดาวเสาร์อยู่ในเรือนกัมมะเนาะก็ทุกข์ใจทุกข์ในปัจจุบันทุกข์อีกหนึ่งปีครึ่งเอออีกหนึ่งปีอ่ะเต็มเต็ม ก็ถ้ายังเอาคนเก่าก็ยังทุกข์อยู่ต่อไปเอาบอกไว้แล้วนะแต่ไม่บอกให้ใครเลิกกันนะแต่ผมชี้ให้เห็นแล้วว่าถ้าคุณคบคนเก่าคุณยังทุกข์อยู่แต่ถ้าคุณได้คนใหม่มันจะสุขเพราะมันได้ตำแหน่งเกษตรในรอบสิบสองปีสุภะครับความสุขอนาคตมันลงอยู่ในเรือนวินาศแปลว่าต่างถิ่น หรือละทิ้งถ้าคุณไม่ละทิ้งไม่ต่างถิ่นมันก็ดาวเสาร์เป็นเกษตรเพราะปัจจุบันอยู่ที่นี่ วินาศคืออดีตอดีตจบสิ้นไปซะวินาศคือจบสิ้นจบสิ้นอดีตในตำแหน่งเกษตรพฤหัสเห็นไหมครับดาวศุกร์เนี่ยมาปัตตนิเนี่ยต่างหมายถึงคู่ คู่ที่จบแล้วจากแล้ว ในอดีตก็เกิดความมั่นคงขึ้นได้จากสิ่งใหม่ๆสุภาอนาคตเห็นหรือยังครับเนี่ย ไม่ได้บอกใครเลิกกันนะแต่ดูเอาเองแล้วกันเลือกเองแล้วกันกรรมเป็นของคุณคุณเลือกเองครับแต่ถ้าเลือกสิ่งนั้นแล้วอย่ามาโทษตีโพยตีพายใครนะครับเพราะคุณเป็นคนเลือกเองไม่มีใครจับมือคุณเลือกก็ต้องรับผลแห่งกรรมนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประมาณนี้นะครับตามหลักพระพุทธศาสนาเนาะยังไงก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้านะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ